สวัสดีค่ะ อุ้มนะคะ ดี เจ ไอ Product Specialist จาก ดี เจ ไอ สาขา Fashion Island Coaching This Week วันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนวิธีการ Screenshot ภาพถ่ายในวิดีโอ Action ห้า Pro นะคะ ผ่านแอป DJI Mimo ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีวิธีการและขั้นตอนยังไงกันบ้าง ไปชมกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเข้ามาที่แอป DJI Mimo ค่ะ ให้เราเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน DJI Mimo กับกล้อง Action ห้า Pro นะคะ หลังจากนั้นกดเชื่อมต่อได้เลยค่ะ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากที่แอปเชื่อมต่อกับกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด Playback ค่ะ ให้เราเข้าไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการ Screenshot ค่ะ หลังจากที่เราได้วิดีโอที่เราต้องการ Screenshot เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเลือกไปที่หัวข้อภาพถ่ายหน้าจอค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะมีวิดีโอให้เราเลื่อนเพื่อที่จะเลือกช็อตที่เราต้องการจะ screenshot นะคะ หลังจากที่เราเลือกช็อตที่เราต้องการ screenshot เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างล่างเขาก็จะมีกรอบให้เราเลือกอีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราเลือกกรอบที่เราชอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถกดบันทึกภาพถ่ายที่เรา screenshot ได้เลยค่ะ